ไอ yo what's up dude พบกับผมอีกแล้วนะครับ YeaSayRuai นะครับกับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Nextbot in Playground กันอีกแล้วนะครับทุกคน รายการที่กวนตีนกวนตีนที่สุดในโลกเลยครับ วันนี้เราก็จะแบบว่าเออมาเสก Nextbot in Playground ให้ทุกคนดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับแต่ว่าที่รู้ๆนะครับวันนี้เราจะมาเสก Sprunki นะครับ <laughs> นะครับเออแล้วคุณจะพูดได้ยากทำไมวะเนี่ยนะครับมาแล้วมาแล้วนี่ครับ Sprunki ตัวนี้ชื่อเอเรนนะครับออเรนนะครับโอ้ oh my god ออเรนนะครับโอ้ นะครับไอตัวนี้ก็จะเป็น green นะไม่รู้เหมือนกันนะมันชื่ออะไรไอสาหร่ายนะครับไอสาหร่ายนะครับไอตัวนี้ก็ pink นะครับ <laughs> นะครับ oh my god โอ้มาอยู่ในเกมนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ตอนแรกนึกว่ามีแต่ Skibidi Toilet หลังๆมัน add เข้ามาเฉยเลยอ่ะหลังจากอัปเดตครั้งนี้ oh my god นะครับไอตัวนี้จะเป็นเรนด้านะเออเป็นแฟนดอมตัวเนี้ยนะ <laughs> oh my god ไอตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้นะไอตัวโดนโดนตะเกียบแทงอะ <laughs> โดนตะเกียบเหล็กแทงไอตัวนี้ตัวเชี่ยอะไรไม่รู้นะครับตัวม่วงนะครับ oh my god นะครับโอ้โหเล่นแบบปกติก็น่ากลัวแล้วนี่ต้องมาวิ่งหนีพวกแกอีกแล้วเนี่ยไม่ไหวตัวตีจริงเนี่ยโอเคนะครับก็ต่อไปก็เคเจร่างมืดนะนะ <laughs> ไอ้ข้างล่างนี่เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ oh my god แล้วก็ข้างล่างจะเป็นอันนี้นะไอ้ Mister Incredible อย่าไปเสกมานะน่ากลัวจัดนะครับอันนี้น่ากลัวเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวดีดีดีเลยไอ้ตัวดีนี่น่ากลัวมากเลยนะตัวเขียวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยน่ากลัวจัดนะครับนี่ผมก็ได้แบบว่านี้เฟดดี้นะครับเฟดดี้เนี่ยเฟดดี้มาแล้วนี่นะครับเฟดดี้เวนอมมานะใครแบบใครเป็นคนสร้างวะเนี่ยนะครับนี่โอ้โหอย่าตีด้วยอย่าตีด้วยพวกเดียวกันนี่ Skibidi ตำรวจนะครับทุกคนมาแล้ว แอล เอส พี ดี เลยโอเคนะครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วทีเดียวนะครับโอ้โหโอ้ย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 โอ้โหก็ตึงอะพี่เอาไอ้ชิบหายแล้วโอ้ยวิ่ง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 โอ้ยอย่าตามมาโอ้ยเคเจแม่งนำทัพมาแล้วเคเจมันนำทัพมาแล้วเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยอย่าตามมาอย่าตามมา เฮ้ยเฮ้ยดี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 เดี๋ยวไปกินกินอืมโอ้ยกระสุนหมดลืมลืมลืมเอ้ยหนีหนีหนีเอ้ยบาสุก้าบาสุก้าเอ้ยยืมหน่อยยืมหน่อยเออขอยืมหน่อยนะครับโอ้ตายเสือจ้า อะไรวะเนี่ยตายแล้วใช่ไหมครั้งนี้มาอยู่ในแบบโรงแรมบ้างนะผมอยากจะรู้ว่าผมจะวิ่งหนีพวกนี้ทันหรือเปล่าเออแน่จริงก็จับไม่ได้สิเออเออถ้าจับได้ให้เกเลย อะไรวะเนี่ยเออมาเกฉันได้สินี่ฉันจะอยู่ตรงไหนดีนะเอออยู่ตรงนี้แล้วกันเออเอาเลยนะเออใครจับฉันได้ฉันให้เกเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วจะไม่แกเกฉันหรอกนะไม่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 โอ้โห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 มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยตรงไหนดีอ่ะตรงนั้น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 มีทางหนีแหละเอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยไม่มีทางหนีเฮ้ยตรงไหนดีอ่ะมันมาแล้วอ่ะ เออไม่มีเฮ้ยประตูมิติเออใช่ใช่ใช่ไอ้วาร์ปออกข้างนอกเฮ้ย โอ้ยหนีไม่ทันเว้ยโอ้มาแล้วเออครั้งนี้น่าจะหนีทันนะนะโอเคครั้งนี้เสกมาประมาณนี้แหละนี่โอเค นี่เอาตัวเขียวตัวเขียวโอเคโอเคโอเคครั้งนี้ผมจะอยู่ตรงนี้นะเว้ยนะครับเพื่อความรุนระทึกไงเออเพื่อความมันเมื่อกี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่านะเออมาเลย ไปแล้ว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 หนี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 ไปหนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ยโอเคโอเคโอเคถ้าถ้าถ้าเราขึ้นกระบวนตัวนี้น่าจะปลอดภัยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยมันเป็นโรงแรมไงทุกคนมันมีหลายห้องอ่ะเออใช่ใช่ใช่เอองั้นขึ้นตรงนี้ก็แล้วกันขอโกงหน่อยแล้วกัน เออขอโกงบ้างดีวะเออดีดีประตู portal นะครับประตู portal นี่ครับเราจะให้มัน warp ลงไปนะนะครับเปิดประตู portal นะมันจะมีผลกับพวกนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่ครับไว้ตรงนี้เลย <laughs> แต่จะแน่เออถ้ามาโดนประตู warp แกก็จะลงไปข้างล่างเหมือนเดิมมันก็จะติด loop แบบนี้แหละแล้วแกก็จะจับฉันไม่ได้เอ้ยทำไมไม่ขึ้นมาวะเนี่ยโอ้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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกันเฮ้ยมันลงข้างล่างวะเอาเอ้ยไอ้นี่ลงตามมาเฉยเลยไอ้ตัวตีจิกมันลงตามประตู warp มานะครับทุกคนเออแพนด้ามาแล้วโอ้ย วิ่งแล้วโอ้ยพิงมาแล้ว อย่าด้วยอย่าด้วย
Hello, your computer has virus.
โอ้ยโดนไอ้กินอีกแล้วโอ้ยไอ้กินโอ้โหเจ็บมากนะครับวันนี้ผมก็ได้คิด challenge ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันจะเป็น challenge นะครับที่ผมจะต้องวิ่งหนี Sprunki นะครับซึ่ง Sprunki มันจะอยู่ที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนซึ่ง Sprunki ตัวนี้มันก็จะอยู่ในเอออะไรนะเขาเรียกเขาเรียกห้องนะครับใช่ใช่มันจะอยู่ในห้องนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าโกดังนะครับมันก็จะอยู่ในโกดังนะครับที่ไอ้พวกน่ากลัวน่ากลัวจะอยู่ในโกดังอะเนาะนะครับนะครับดูนะครับว่าผมจะแบบว่าสามารถวิ่งไปถึงจุด checkpoint ได้ไหมนะครับทุกคนถ้าผมถึงจุด checkpoint นะครับผมจะสามารถเสกตัวอะไรก็ได้ครับมาสู้กับ Sprunki นะครับทุกคนนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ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 ผมโอ้ยออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว oh my god oh my god เอาเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาหนึ่งสองสามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งเอาโอ้ยดีไป jetpack ด้วยนะครับทุกคนโอ้ยขอขอหน่อยแล้วกันนี่นี่นะครับโอ้ยแล้วจะเติมทำไมวะเนี่ยเออผมจะทำให้มันหมดทำไมวะเนี่ยเพื่อให้เราเล่น challenge ให้สนุกขึ้นใช่ไหมเออโอเคโอเคเออนี่ฉันคุยกับตัวเองอีกกันเหรอเนี่ยเออเขินจังเลยไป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  มี checkpoint อยู่ตรงนั้นถ้าเราไปถึง checkpoint แล้วก็พวกมันตุยแน่โอเคนะครับโอเคโอเค Sprunki ตามตูดมาแล้วนะครับโอ้ยโอ้มาแล้วโอ้ยแตกได้แล้วโอเคโอเคเห็นไหมถึง checkpoint เราสามารถเสกได้เลยอ่ะเออนะครับเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอืมเสกเสกเลยเออเสกเสกเลย จริงๆยังไม่ถึงต้นไม้เลยเนี่ยโอ้โคตรขี้โกงอ่ะโอ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 มาแล้วโอ้ปล่อยไฟไฟไฟเอ้ยเอ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ยมาแล้วชิบหายแล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยผลของการเลยอุ้ยผลของการลักไก่เกมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะเว้ย ไอ้ตัวตาถลนสีตาถลนน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ตายโหงแล้วกูเฮ้ยตายโหงแล้วกู โอ้ผมขอโทษครับพี่ โอ้ผมจะไม่เสกผมจะไม่เสกอะไรที่มันใกล้ๆอีกแล้วครับพี่ไม่ใช่เออผมต้องถึง checkpoint ก่อนพี่ผมจะไม่โกงแล้ว โอ้ไปเลยไปเลยดิวแมนดิวแมน ไอ้เหี้ยตายหมดเลย oh my god เดี๋ยวตัวไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวก็ตัวนี้แหละ Speakerman เฮ้ยพลังแห่ง Skibidi dop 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 กลางอาณาเขต Skibidi dop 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 โอเค โอ้ย โอ้ Speakerman เอล บี บี นะครับสกูบี้ สกูบิดูไอ้เหี้ยไม่ใช่นะครับเออ Speakerman ไอ Astro Turret นะครับสามารถเอาชนะพวกมันได้นะครับโคตรโกงเลยเนี่ยนะครับคุ้มค่า โอเคนะครับเฮ้ยตรงนี้เอ้ยรู้สึกมันจะได้ยินเสียงอะไรเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตัวอะไรซ้ำๆว้าวไอ้ยาไอ้ยาอยาไอ้ไอ้ยาเข้ามาอ้าวสวัสดีครับผมเยเซเอ็กเซนไฟไหม้นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเออ Sprunki ปะทะรถถังนะครับว้าวมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับซึ่งรถถังผมได้ไปซื้อมาจากเออลาซาด้านะครับก็มาดูกันว่ามันจะปะทะกับของเออจาก dark web ได้ไหมนะครับก็คือ Sprunki นะครับโอเคครับจะเป็นไงไปดูกันเลยครับผมโอ้โหดูดิครับว้าวนะครับ Sprunki หายกระจุยเลยนะครับโอ้โหมันจะไวไปไหนวะเนี่ยนะครับ oh my god นะครับโอ้น่ากลัวจัดเลยนะครับโอ้แต่พอโดนรถถังนี่ตายไปเลยนะครับเออคราวนี้ผมก็จะมาเสกเวนด้าปะทะรถถังนะครับว้าวมันคงจะเป็นอะไรที่ Amazing เอามากๆเลยนะครับทุกคนนะฮะก็วันนี้ผมก็จะแบบเสกหมาเวนด้านะครับมาเป็นกองทัพเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นน้องหมาขาวนะครับทุกคนว้าวนะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับน่าจะชื่อว่าชิโร่นะนะครับเออได้สีขาวแบบนี้นะเป็นหมาชินจังเลยนะครับทุกคนนะครับนะครับน่าจะชิโร่ประมาณหลายร้อยตัวปะทะรถถังเลยนะครับทุกคนโอ้ว้าวนะครับมันคงจะเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยทีเดียวนะครับก็โอเคครับผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับน่าจะเหมือนครั้งก่อนๆนะครับทุกคน <laughs> เอาอยู่ๆเป็นคนจีนเฉยเลยเอาละนะครับก็วันนี้ก็มารีวิวรถถัง
โอเคโอเค
นะครับเวนด้าประมาณยี่สิบเก้าตัวมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับปะทะรถถังโอเคมาเฮ้ยยิงยิงยิงเอ้ยเอ้ยยิงไม่ออกชิบหายมันชอบบั๊กแบบเนี้ยไอ้ยาอ้าวทำไมยิงไม่ออกวะเนี่ย โอ้ย Cameraman ตายอีกแล้วเนี่ยอันหนาชิบหายเลย
โดนขย้ำตายนายนายนายกูแปลงร่างได้นายนายนายมาป่าเดียวได้